เอานะ ถึงแม้ความรู้สึกดีๆของเราเนี่ยมันจะหมดไป แต่มันก็ทำให้เงินในกระเป๋าของคุณน่ะหนาขึ้นไม่ใช่หรอ อ้าวโน้ต อุ๊ยว่างมารับแพทได้ยังไงอะงานก็ยุ่งอะ ดูผัวสิดูผัว
โอ๊ยนี่ทำอะไรเกรงใจคนที่ไม่มีลูกไม่มีผัวบ้างค่ะ
อ่ะโน้ต ขนมที่เราฝากให้พี่ซื้อให้แพทอ่ะพอดีพี่ยุ่งยุ่งอ่ะโน้ตให้แพทเองก็แล้วกันนะ
ครับ ขนมมันจะแพท
น่ารักจังเลยอะมีเซอร์ไพรส์ด้วยอะขอบคุณมากนะคะ ทุกคนคะวันนี้โน้ตซื้อขนมมาฝากค่ะเอาขนมไปแบ่งกันกินไป
อ่ะอ่ะถุงนี้ด้วยจ้ะ
ได้
นี่พี่น้ำปั่นเอาไป
ได้
แจกกันนะคะ
มากระลองเหรอแก
ใช่ มากระลอง
มากระรอง เออ
ผมอิ่มแล้วผมกินก๋วยเตี๋ยวมา
กัดค่ะ
อือฮึ
ป้อนสิป้อนป้อนป้อนด้วย
กินไหมจ๊ะ
มันหวานน่ะ
เอาสักหน่อยแล้วกันเนาะอืมเอา
โอ้ หวานจังเลยอ่ะนี่คุณน้องอิจฉาจนหน้าออกเหลี่ยมหมดเลยนะคะ
เหลี่ยมแล้วค่ะ ดูสิมีของดีอยู่กับตัวทำไมจะต้องไปจับก้นคนอื่นด้วยล่ะ
ป้อนอีกทีค่ะ
อีกทีเหรอ ขอบคุณมากนะคะ นี่สคริปต์อีเวนต์เอาไปอ่านและท่องดีๆนะในอีเวนต์เนี่ยมีละครสั้นๆตอนเปิดตัวด้วย
เล่นละครอีกแล้ว เล่นอยู่ทุกวันยังไม่พออีกเหรอ
เมื่อไหร่จะเลิกงอแงเนี่ย
ผมเบื่อ ผมเริ่มแยกไม่ออกนะ ว่าไหนชีวิตจริงของคุณ อันไหนคุณเล่นละคร
นี่คุณด่าฉันเหรอ คุณคิดว่าฉันไม่เบื่อหรือยังไงที่ฉันทำอยู่ทุกวันเนี่ยฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
คุณเหนื่อยอะไรอะ ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณไปซะด้วยซ้ำ ถามจริงเหรอ ชีวิตคุณมีอะไรจริงบ้างไหม
มีสิ ก็เรื่องที่ฉันไม่รักคุณแล้วไง เอานะ ถึงแม้ความรู้สึกดีๆของเราเนี่ยมันจะหมดไป แต่มันก็ทำให้เงินในกระเป๋าของคุณน่ะหนาขึ้นไม่ใช่หรอ หรือว่าไม่จริง
เป็นแฟนดาราเนี่ยเขาดังเราก็ดังด้วยเขาได้เงินเราก็ได้เงินด้วยกินยาวขนาดนี้นะถ้าเป็นฉันนะฉันก็เกาะไม่ปล่อยหรอก
ออกรถสิ
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร ยิ่งเกิดอาการห่วงใย ยิ่งมั่นใจได้เลยเมื่อเห็นเธอแล้วหวั่นไหว มันทำให้ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอ ความ